นี่ก็มาดูครึ่งปีหลังตาม
อือฮึ
การคาดหมายของท่านนะ
ครับ
ก็บอกว่าส่งออกท่องเที่ยวเนี่ยจะจะบูสต์เศรษฐกิจปีครึ่งปีหลังนี่ได้เป็นอย่างดี ครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะท่านก็บอกว่าก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้หารือกับทางสภาพัฒน์นะแบงก์ชาติเอ่ยกระทรวงการคลัง แล้วก็เหล่านี้ก็สุดท้ายได้คาดหมายเศรษฐกิจไทยนี่จะขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ
ครับ
เพราะมีการเพราะมีอานิสงส์ จากการส่งออก ถึงแม้จะมีสงครามรัสเซียยูเครนเป็นความเสี่ยงอยู่ก็ตามนะครับ คุณดนุชาบอกว่าท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวเองนี่ตอนนี้เราก็ได้เปิดประเทศแล้ว ห้าเดือนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนี่สองล้านคนนะคุณภาคภูมิ
ครับ
น้อยมากเลยนะ
อือฮึ
คาดว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยนะจากนี้ไปนะ เจ็ดถึงสิบ ล้านคน ทำให้ภาคการท่องเที่ยวเกิดการฟื้นตัวได้มากขึ้น แล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ได้มีมาตรการ ต่อนะเช่นมาตรการ เราเที่ยวด้วยกันอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ส่วนการบริโภคบริโภคของเอกชนก็จะเติบโตขึ้นมากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ สะท้อนว่ากิจการในประเทศก็มีการกระเตื้องขึ้น